สวัสดีค่ะวิดีโอนี้นะคะก็จะมาแนะนำวิธีการใช้ฟังก์ชัน filter นะคะในการกรองข้อมูลและก็แยกข้อมูลนะคะถ้าพูดถึงในเรื่องของการ filter นะคะเราก็สามารถทำได้หลากหลายรูปแบบนะคะอย่างเช่นอันนี้นะคะเรามีรายชื่อพนักงานแล้วก็ตำแหน่งงานทีนี้ถ้าเราอยาก filter เราอาจจะใช้แท็บเมนู filter ก็ได้นะคะอย่างเช่นอันนี้นะคะเราก็เลือกในส่วนของหัว ตารางแล้วก็มาที่ sort and filter นะคะเสร็จแล้วเลือก filter ตรงนี้เลย อย่างนี้เลยค่ะมันก็จะขึ้นมาแบบนี้ แล้วทีนี้เราต้องการที่จะ filter เพื่อดูข้อมูลของตำแหน่งงานหรือว่ารายชื่ออย่างเนี้ยอย่างเช่นตัวอย่างนี้นะคะเราจะดูแค่ตำแหน่ง Manager เราก็เลือกตำแหน่งงานที่เราต้องการเพื่อที่จะ filter ออกมาเสร็จแล้วก็โอเค เราก็จะรู้เลยว่าในส่วนของตำแหน่ง Manager มีใครบ้างนะคะ ซึ่งตัวอย่างนี้นะคะนอกจากที่เราจะใช้ filter รูปแบบนี้แล้วเราก็จะใช้สูตร filter แยกคนออกมาแยกรายชื่อออกมาให้อยู่ตามตำแหน่งงานนะคะวิธีทำยังไงเราไปดูกันเลยค่ะวิธีแยกรายชื่อของพนักงานตามตำแหน่งงานนะคะก่อนอื่นเราก็สร้างตารางไว้ก่อนเนาะแล้วก็ใส่ในส่วนของตำแหน่งงานไว้ด้านบนนะคะ สำหรับวิธีการแยกนะคะเราก็จะใช้สูตร filter ก่อนอื่นก็พิมพ์สูตรไปเลยค่ะพิมพ์เครื่องหมายเท่ากับนะคะแล้วก็พิมพ์ filter เลือกสูตร filter ไป เสร็จแล้วมาที่รายชื่อนะคะเราจะเลือกรายชื่อทั้งหมดที่เราจะนำไป filter ก่อนนะคะแล้วก็คอมมาค่ะ คอมมาจากนั้นมาที่ตำแหน่งงานเราก็เลือกตำแหน่งงานเหมือนกันค่ะทั้งหมดเลย เสร็จแล้วก็ใส่เครื่องหมายเท่ากับนะคะไปที่ ตำแหน่งงานส่วนด้านบนตรงนี้นะคะที่เราเตรียมไว้เราก็เลือกในส่วนของเซลล์แรกไปเลย ใส่วงเล็บปิด รายชื่อนะคะในเซลล์ในคอลัมน์ A3 ถึง A21 นะคะอันนี้ให้เราล็อกเซลล์ไว้ด้วยนะคะเราก็ใส่เครื่องหมาย dollar sign หรือว่า F4 นะคะ ตำแหน่งงานก็เหมือนกันนะคะให้ล็อกเซลล์ไว้ด้วย โอเคพอเราเรียบร้อยแล้วก็ enter นะคะ เราก็จะได้ชื่อออกมาว่าตำแหน่ง accountant นะคะมีแตงโมคนเดียวทีนี้ copy สูตรลากไปด้านขวานะคะเราจะเห็นว่าอย่างนี้ค่ะในช่องของ D2 อันนี้เราไม่ได้ล็อกเนาะเราก็ลากไปได้เลย โอเคค่ะเพียงแค่นี้นะคะข้อมูลในส่วนของรายชื่อและก็ตำแหน่งก็จะแสดงในตารางทางด้านขวามือนะคะหรือว่าเราจะใช้ filter แบบนี้ ตอนแรกก็ได้ค่ะเราก็เลือก filter แล้วก็ มาเลือกตำแหน่งที่เราต้องการก็ได้เช่นกันนะคะ ค่ะเรามาดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะเป็นการใช้ filter ข้อมูลจาก list ที่เรามีนะคะอย่างเช่นในตัวอย่างนี้นะคะเรามีรายชื่อค่อนข้างเยอะทีนี้เราต้องการที่จะ filter บางรายชื่อบางคนนะคะพอเรา filter อย่างนี้ค่ะแล้วเราต้องมาเลือกติ๊กถูกตรงนี้มันก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลานะคะเราต้องมาไล่ดูทีละคนทีละคนแบบนี้ค่ะ ซึ่งตรงนี้เราจะมี วิธีช่วยว่าเราจะทำยังไงสำหรับวิธีนะคะ เราจะใช้สูตร count if ในการช่วยนับรายชื่อของตรงนี้ด้วย ตรงนี้จะทำเป็นรายชื่อของตารางไว้นะคะ ก็คือสูตรที่เราจะใช้ในคอลัมน์ filter ตรงนี้เราจะใช้ count if เพื่อให้มานับในส่วนของตารางนี้ ก็ถ้ามีรายชื่อในตารางนี้เราก็จะให้มันนับเก็บค่าเข้ามานะคะถ้าฟังอธิบายเราอาจจะยังไม่เห็นภาพเราไปดูวิธีการกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะต้องสร้างตารางตัวนี้ไว้ก่อนสำหรับวิธีการสร้างตารางนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ถ้าใครยังสร้างไม่เป็นนะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวพิมพ์ไว้ก่อนนะว่าเป็นรายชื่อทีนี้สมมุตินะคะ ก็ใส่รายชื่อไปเนาะโอเค พอเรามีแบบนี้แล้วนะคะ เราต้องการที่จะสร้างตาราง แล้วก็เลือกข้อมูลตรงนี้นะคะ เสร็จแล้ว Ctrl T ค่ะก็จะถามว่าตอนนี้เรามีหัวตารางหรือยังตอนนี้เราก็ให้ใส่หัวตารางไปด้วยเนาะเสร็จแล้วก็โอเคนะคะ เราก็จะได้ตารางที่เป็นข้อมูลมาแบบนี้ ทีนี้วิธีการนับนะคะในคอลัมน์ filter ตรงนี้เราจะใช้สูตร count if ในการช่วยนับนะคะ การใช้สูตรก็พิมพ์เครื่องหมายเท่ากับนะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่า count if ค่ะ โอเค พอเราได้ count if มาแล้วนะคะ เราก็มาเลือกในส่วนของรายชื่อในตารางที่เราจะให้นับนะคะ แล้วก็คลิกเลือกตรงนี้ อันนี้เป็น table 3 นะคะ ตอนแรกเราไม่ได้ตั้งชื่อ table เนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นรายชื่อตรงนี้ แล้วก็ใส่เครื่องหมายคอมมา ทีนี้เรามาเลือกในส่วนของคอลัมน์รายชื่อนะคะ เลือกเป็นรายชื่อแรกเลยก็ได้ จากนั้นใส่วงเล็บปิดค่ะ แล้วก็ enter ซึ่ง count if ที่เราใช้ไปเมื่อกี้ค่ะ ตรงนี้เขาจะมานับข้อมูลจากตารางรายชื่อตรงนี้ ซึ่งในตารางรายชื่อไม่มีคนชื่อแตงโม ค่ามันก็จะเป็น0เสร็จแล้วเรา copy สูตรลงมาก่อนเนาะ copy สูตรลากลงมาข้างล่างนะคะ เห็นไหมคะ ถ้ามันเข้าเงื่อนไขของ count if นะคะ ก็คือรายชื่อมีรายชื่อแววกับรายชื่อเอก มันก็จะขึ้น1นะคะ มันก็จะนับ1ถ้ามีรายชื่อในส่วนของตารางรายชื่ออย่างเนี้ย เขาก็จะนับรายชื่อให้เป็น1แต่ว่าถ้าเรามีเพิ่มรายชื่อแววอีก1คนนะคะ ซึ่งแววตรงนี้ที่เราได้มา แววเขาก็จะนับ2นะคะ อย่างเงี้ยค่ะ โอเค เรามาดูวิธีการ พอเราได้แล้วนะคะ ทีนี้เราก็มากรอง แล้วก็มา filter ตรงนี้นะคะ ซึ่งเอาแค่ที่นับ1เนาะ เสร็จแล้วก็โอเคเราก็จะได้รายชื่อแล้วก็ตำแหน่งงานตามที่เราต้องการ ทีนี้เราจะมาดูรายชื่ออีกแล้วก็เลือกเฉพาะที่เราต้องการ มันก็ทำให้ ลดขั้นตอนการ กรองตรงนี้ ถ้าเรามีข้อมูลเยอะๆ เราจะต้องมาไล่ติ๊กถูกทีละช่องทีละคนอย่างเนี้ยมันก็ค่อนข้างที่จะลำบาก เราก็อาจจะใช้วิธีนี้ช่วยนะคะ สำหรับวิธีการใช้สูตร filter แล้วก็การใช้งาน filter เบื้องต้น มีวิธีการและก็ขั้นตอนประมาณนี้ ลองไปปรับใช้กับงานของทุกคนดูนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ